บริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ได้ทำรายงานดีมากนะครับและพูดความจริงท่านประธานครับไปดูที่หน้า 69 ที่มีการสำรวจนะครับ จาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับน้ำเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือ ขาดแคลนงบประมาณในการบำรุงรักษา 49% นะครับ ต่อไปก็เป็นปัญหาเรื่องน้ำประปาไหลอ่อนท่อแตกบ่อย 43% น้ำบาดาลผลิตไม่ประปาไม่เพียงพอแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือขาดผู้เชี่ยวชาญ ท่านประธานครับ พอไปอ่านรายงานต่างๆนี้นะครับก็เรามีแผนพัฒนาน้ำ 20 ปีด้านที่ 1 ก็คือต้องมีการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ชุมชนครบทุกหมู่บ้าน แล้วพอไปดู การที่สำรวจของกรม ควบคุมมลพิษของและกรมอนามัยปรากฏว่าน้ำทั้งผิวดินและน้ำมาจากน้ำประปาเนี่ยผ่านมาตรฐานแค่ ไม่ถึงครึ่งเลยครับ57 กับ 43% 47 กับ 43% ที่ของกรมอนามัยที่ไปวิเคราะห์ดูแล้วน้ำประปาของการประปานครหลวงและส่วนภูมิภาคนี่ดีกว่าน้ำประปาที่จัดโดยเทศบาลหรือน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย มากเลยนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานมากกว่าอีกเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาที่การดูแล ท่านประธานครับมันก็ไปต่อเนื่องกับ ปัญหาที่คณะกรรมการที่สรุปมานะครับคือระบบจ่ายน้ำนี่มีคุณภาพต่ำปัญหาแรงดันต่ำแล้วก็มีการรั่วไหลเยอะ แรงดันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.3 เมตรซึ่งต่ำมากนะครับต่ำที่สุดในทุกประเทศว่าอย่างนั้นครับ อีกอันหนึ่งก็คือท่านคณะกรรมการก็เลยมีข้อสังเกตว่าควรจะมีการกำหนดเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งแล้วก็จะได้มากำหนดราคาน้ำจากต้นทุนการผลิตที่แท้จริงครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่แปลกที่ว่าเรามี การผลิตน้ำประปาเยอะแล้วเพิ่งจะมาคิด เกณฑ์อย่างนี้เลยครับความดันต่างๆอันที่สองครับท่านประธานครับน้ำท่อน้ำแตกนี่เยอะมาก แล้วปรากฏว่า เราใช้ท่อ PVC ซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าแรงรั่วสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน3เท่า นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับอย่างอื่นแล้ว การแตกรั่วของเรานี่สูงกว่ามาตรฐาน16เท่าอายุท่อก็ไม่คุ้มกับ ที่ควรจะใช้ เพราะงานก่อสร้างนี่ไม่ได้มาตรฐานครับท่านประธานครับที่เราเน้นว่า เราควรจะมีพวกช่างฝีมือ ต้องมี skill นะครับก็คือมีฝีมืออย่าไปดูถูกประปานะครับการท่อ PVC นี่ ผมที่บ้านทำน้ำประปาผมก็สังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันรั่ว เพราะว่าใช้ชาวบ้านธรรมดาครับไม่ได้อ่านคู่มือการใช้เลยการใช้กาวการใช้นี่ไม่มีเลยนะครับ เป็น labor intensive จริงๆก็คือ มีแต่ ไม่มีความรู้เอาแต่คิดเอาเองมันก็เลยปรากฏว่าแย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานผมก็เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมการนะครับก็คือคนที่รับเหมาก่อสร้างนี่ต้อง รับประกันเพิ่มขึ้นเป็น5ปีถึง10ปี แล้วการควบคุมต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ น้ำที่สูญเสียเปล่า ไปการรั่วนี่มีความสำคัญนะครับท่านประธานครับยังมีผู้อภิปรายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าการประปานครหลวงหรือประปาส่วนภูมิภาคนี่ มีการสูญเสียน้ำประปาไปประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ32กับ33% ซึ่งทางคณะกรรมการนี่ก็บอกว่านี่เป็นการสูญเสียทรัพยากรน้ำขั้นร้ายแรงต้องมีการ ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เร่งด่วนยังไงครับท่านบอกว่าควรจะมีคณะกรรมการกิจการประปา แล้วก็ควรจะเสนอให้กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ ช่วยดูแล ด้วยท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับท่านนพพลเหลืองทองอลามนี่นะครับพรรคเพื่อไทยนี่ครับ มันไม่ไหวหรอกครับเรามีการกระจายอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องรับผิดชอบเรื่องสาธารณูปโภคอยู่แล้วนี่ต้องเน้นหนักเรื่องนี้นะครับต้องไป ให้รับผิดชอบอย่างเต็มที่ทีนี้พอไปหมู่บ้านนี่มีกรมอนามัยที่ไปช่วยดูแลเท่าที่ดูในรายการนี้เนี่ยพอไปดูแลแล้วนะครับปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์น้ำที่ผ่านมาตรฐานมันดีขึ้นเรื่อยๆ